สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับที่ติดตามผ่านแฟนเพจของ SET Thailand นะครับ แล้วก็วันนี้พิเศษนะครับ ทักทายทุกท่านที่ติดตามผ่านเพจของ PEACE ด้วยนะครับ ผมขอต้อนรับทุกท่านนะครับ เรากลับมาอีกครั้งหนึ่งกับรายการพิเศษที่ทุกครั้งเมื่อมีพิธีเปิดการซื้อขายหลักทรัพย์วันแรกในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย และตลาดหลักทรัพย์ MAI นะครับ เราก็จะมาพบกันแบบนี้ด้วยการไลฟ์สดนะครับผ่านทางโซเชียลมีเดียให้กับทุกท่านนะครับได้ติดตามบรรยากาศวันแรกของการเปิดการซื้อขายหลักทรัพย์น้องใหม่ในตลาดหุ้นไทยกันไปพร้อมๆกันนะครับ และอย่างที่ทราบกันครับด้วยสถานการณ์โควิด -19 ในช่วงนี้นะครับเรายังคงต้องระมัดระวังแล้วก็ให้ความสำคัญในเรื่องของการรักษาระยะห่าง แล้วก็ลดจำนวนผู้เข้ามาร่วมในสตูดิโอของเรานะครับ วันนี้ก็เลยยังเป็นพิธีเปิดการซื้อขายหลักทรัพย์วันแรกในรูปแบบของออนไลน์อยู่นะฮะ วันนี้ครับเป็นพิธีเปิดการซื้อขายหลักทรัพย์วันแรกในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ของบริษัท Peace and Living จำกัดมหาชนนะครับ ใช้ชื่อย่อในการซื้อขายหลักทรัพย์ว่า PEACE นะครับ โดย PEACE นั้นจดทะเบียนในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ และก่อสร้างในหมวดพัฒนาอสังหาริมทรัพย์นะครับ ในโอกาสนี้ครับผมขอตัดภาพสดๆนะครับให้กับท่านผู้ชมนะครับได้ติดตามไปพร้อมๆกัน ขณะนี้นะครับทางผู้บริหารของทั้ง 3 องค์กรพร้อมแล้วนะครับที่จะร่วมในพิธีเปิดเช้าวันนี้นะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ทักทายเลยนะครับ สวัสดีแล้วก็ต้อนรับทุกองค์กรนะครับ ขณะนี้นะครับพิธีการของเราพร้อมแล้วนะครับ ผมขอพาทุกท่านนะครับ ร่วมให้การต้อนรับนะครับ บริษัท Peace and Living จำกัดมหาชน กับพิธีเปิดการซื้อขายหลักทรัพย์วันแรกนะครับ ในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เราจะมาเริ่มต้นครับด้วยการทำความรู้จัก Peace กันก่อนนะครับ ผ่านทางวิดีทัศน์ที่จะนำเสนอต่อไปนี้ไปติดตามพร้อมกันเลยครับ
กว่า 25 ปี ที่บริษัท Peace and Living จำกัดมหาชน ประสบความสำเร็จอย่างสูงในการพัฒนาโครงการที่อยู่อาศัย ภายใต้แบรนด์ Cher Cordiz และ The Glamour ซึ่งได้รับความเชื่อมั่นและการยอมรับจากผู้บริโภคอย่างสูงตลอดมา
เรามุ่งมั่นที่จะประสบความสำเร็จในการประกอบธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ และมีการเติบโตอย่างต่อเนื่องและยั่งยืนในระยะยาว ภายใต้การประกอบธุรกิจที่มีคุณธรรมที่ดีและธรรมาภิบาลที่ดี และคำนึงถึง สังคม สิ่งแวดล้อม และผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกกลุ่ม
ด้วยการบริหารงานโดยคณะผู้บริหารมืออาชีพ ที่มีความเชี่ยวชาญในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ และการกำกับดูแลที่ดีโดยคณะกรรมการบริษัท ปัจจุบัน บริษัท Peace and Living จำกัดมหาชน เตรียมการขยายธุรกิจครั้งสำคัญ ด้วยการผนึกกำลังของผู้บริหาร 2 Generation เพื่อสร้างทีมผู้บริหารที่ผสานความเชี่ยวชาญ และประสบการณ์ด้านอสังหาริมทรัพย์กว่า 30 ปี เข้ากับผู้บริหารยุคใหม่ ที่เข้าใจผู้บริโภคได้อย่างลึกซึ้ง และมีทักษะที่สำคัญต่างๆ ที่พร้อมต่อยอดความสำเร็จ และสร้างการเจริญเติบโตอย่างมั่นคงต่อไปในอนาคต ด้วยการพัฒนาโครงการที่อยู่อาศัยหลากหลายโครงการ ที่ตอบสนองความต้องการและไลฟ์สไตล์ผู้บริโภคได้อย่างครบถ้วนทุกมิติ
จุดเด่นของ Peace and Living เนี่ยต้องเรียกว่า small is beautiful นะครับ เรากำลังอยู่ใน growth stage ซึ่งเป็นไปตามแนวทางของคณะกรรมการบริษัท ที่ต้องการให้บริษัทเติบโตอย่างยั่งยืนครับ ความแตกต่างของกลยุทธ์ทางการตลาดของ Peace and Living เนี่ยเราไม่ได้ให้ทีมการตลาดทำหน้าที่แค่โฆษณาโครงการเท่านั้นนะครับ แต่เราให้ทีมการตลาดเนี่ยมีส่วนร่วม end to end ตั้งแต่การซื้อที่ดิน การทำวิจัยเพื่อการตลาด รู้จักลูกค้าและทำเล มีส่วนร่วมในการพัฒนาโครงการ จนถึงการทำตลาดเพื่อการขาย สิ่งนี้เนี่ยทำให้ทีมการตลาด Peace and Living เนี่ยพัฒนาโครงการในทำเลที่ถูกต้องและตรงใจลูกค้าครับ
และพร้อมกันนี้ บริษัทพร้อมดูแลผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกด้าน อาทิ ลูกค้า ผู้ถือหุ้น พนักงาน พันธมิตรทางการเงิน ผู้รับเหมาและคู่ค้า และให้ความสำคัญกับการดูแลสิ่งแวดล้อม อาทิ ระบบการจัดการน้ำ การจัดการมูลฝอย ตลอดจนพื้นที่สีเขียว เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดี ตลอดจนมีส่วนช่วยส่งเสริมให้สังคมไทยเป็นสังคมที่ดี น่าอยู่ ปลอดภัย และมีคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้น Peace and Living มุ่งมั่น สร้างสรรค์ คุณภาพชีวิตที่ดีเพื่อคุณ
และนี่ก็คือภาพรวมในการทำธุรกิจของ Peace and Living นะครับลำดับต่อไปครับจะเป็นอีกหนึ่งพิธีการสำคัญของงานในวันนี้ก็คือช่วงพิธีการลงนามนั่นเองครับโอกาสสำคัญนี้นะครับผมขอเรียนเชิญคุณประสบศักดิ์สิริโสภณาครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท Peace and Living จำกัดมหาชนนะครับเพื่อลงนามนะครับ โดยในภาพนะครับอีกสักครู่หนึ่งคุณผู้ชมจะได้เห็นเกียรติบัตรและโล่แสดงความยินดีนะครับซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงถึงการเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยอย่างเป็นทางการ ซึ่งทางตลาดหลักทรัพย์นะครับได้จัดส่งไปล่วงหน้าแล้วนะครับในช่วงนี้นะครับขอเรียนเชิญคุณประสบศักดิ์นะครับ ในภาพแรกนี้นะครับผมขอเรียนเชิญคุณประสบศักดิ์ครับจรดปากกาแล้วก็มองกล้องไว้สักครู่หนึ่งนะครับ และในโอกาสนี้ก็ขอเรียนเชิญลงนามได้เลยครับ การลงนามในครั้งนี้นะครับนับเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์อย่างเป็นทางการของพิธีการในวันนี้ด้วยครับโอกาสนี้นะครับผมขอขอบพระคุณคุณประสบศักดิ์นะครับ และนี่ก็คือความตั้งใจของ PEACE นะครับในการเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยอย่างเป็นทางการในวันนี้ครับ ผมขอขอบพระคุณคุณประสบศักดิ์อีกครั้งหนึ่งนะครับลำดับต่อไปครับผมขอเรียนเชิญดร.ภากร ปีตธวัชชัยครับกรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยกล่าวแสดงความยินดีกับ PEACE ขอเรียนเชิญครับ
สวัสดีครับ ท่านผู้บริหารบริษัท Peace and Living จำกัดมหาชน ผู้บริหารบริษัทที่ปรึกษาทางการเงิน และผู้จัดการการจัดจำหน่ายและรับประกันการจัดจำหน่ายหุ้นสามัญ แขกผู้มีเกียรติ สื่อมวลชนและนักลงทุนทุกท่านครับ นับเป็นโอกาสที่น่ายินดีที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ได้มีโอกาสต้อนรับ บริษัท Peace and Living จำกัดมหาชน ซึ่งใช้ชื่อย่อหลักทรัพย์ว่า PEACE เข้าเป็นบริษัทจดทะเบียน โดยจะเริ่มซื้อขายหลักทรัพย์วันนี้เป็นวันแรก ในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์และก่อสร้าง หมวดพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ ด้วยมูลค่าหลักทรัพย์ณราคา IPO ที่ 1,672 ล้านบาท PEACE เป็นบริษัทที่มีประสบการณ์ยาวนานในการดำเนินธุรกิจพัฒนาอสังหาริมทรัพย์แนวราบ ประเภทบ้านเดี่ยวและทาวน์โฮม โดยเน้นการพัฒนาโครงการในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑล ปัจจุบันบริษัทพัฒนาโครงการที่อยู่อาศัย โดยแบ่งสินค้าออกเป็นหลายแบรนด์ เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าเป้าหมายที่แตกต่างกัน อย่างไรก็ตาม ยังคงเป็นการพัฒนาโครงการด้วยการชูจุดแข็งของบริษัท ในด้านการออกแบบบ้านสไตล์โมเดิร์น เน้นแนวคิดในการเพิ่มพื้นที่ใช้สอยภายในบ้าน เพื่อตอบสนองวิถีชีวิตของผู้บริโภคยุคใหม่ และคัดสรรทำเลที่สะดวกต่อการดำเนินการเดินทางของผู้อยู่อาศัย การเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยของ PEACE ในวันนี้ ถือเป็นก้าวสำคัญในการสร้างความแข็งแกร่งทางการเงิน เพิ่มขีดความสามารถในการเติบโตแบบก้าวกระโดด โดยการเพิ่มโอกาสให้บริษัทสามารถตัดสินใจพัฒนาโครงการอสังหาริมทรัพย์ใหม่ๆได้ อย่างคล่องตัวขึ้น ด้วยความเชี่ยวชาญของคุณประสบศักดิ์สิริโสภณาและทีมผู้บริหาร ที่ทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์มานานกว่า 30 ปี ย่อมเป็นปัจจัยสนับสนุนให้ PEACE เติบโตได้อย่างมั่นคง และเป็นหนึ่งในบริษัทผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์แนวราบชั้นนำในอนาคต ผมเชื่อว่าด้วยวิสัยทัศน์ ความสามารถและประสบการณ์ของทีมผู้บริหาร เมื่อประกอบกับการบริหารงานโดยยึดหลักจริยธรรมและบรรษัทภิบาลที่ดี ย่อมนำพาบริษัทให้เติบโตได้อย่างยั่งยืน สร้างผลตอบแทนที่ดีแก่ผู้ลงทุน และเป็นกลไกสำคัญในการสร้างความมั่นคง และขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ สุดท้ายนี้ ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ขอขอบคุณที่ปรึกษาทางการเงิน ผู้จัดการการจัดจำหน่ายและรับประกันการจัดจำหน่ายหุ้นสามัญ ตลอดจนผู้ที่เกี่ยวข้องต่างๆ ที่ช่วยสนับสนุนการเข้าจดทะเบียนของบริษัทในครั้งนี้ ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณดร.ภากร ปีตธวัชชัยนะครับลำดับต่อไปครับผมขอเรียนเชิญคุณอรพัฒน์สังขรัตน์นะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์ประเทศไทยจำกัดมหาชนกล่าวแสดงความยินดีกับ PEACE ในฐานะที่ปรึกษาทางการเงินและผู้จัดการการจัดจำหน่ายและรับประกันการจัดจำหน่ายหุ้นสามัญขอเรียนเชิญครับ
Dear executives, shareholders, investors, on behalf of Maybank Securities Thailand, which has acted as the financial advisor and the lead underwriter, we would like to congratulate management and staff of Peace and Living Public Company Limited for its first SET Trading Day. This is certainly an important milestone for Peace and confirmation of the company's reputation as one of the leading residential property developers in Thailand. Peace has strong brand, strong leadership from two generations of executives, financially sound, and long-term growth potential, thanks to its focus on developing and delivering high-quality properties. Lastly, I would like to thank management of Peace for giving Maybank Securities Thailand the opportunity to work as your IPO financial advisor and lead underwriter. We are confident that this IPO will draw strong interest from public investors. Thank you very much.
ขอขอบคุณคุณอรพัฒน์สังครัตน์นะครับลำดับต่อไปครับผมขอเรียนเชิญคุณประสบศักดิ์สิริโสภณาครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท Peace and Living จำกัดมหาชนนะครับกล่าวในโอกาสที่ PEACE เปิดซื้อขายหลักทรัพย์เป็นวันแรกในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยโอกาสนี้ผมขอเรียนเชิญคุณประสบศักดิ์เลยครับ
เรียนผู้บริหารองค์กรต่างๆ ผู้ถือหุ้น นักลงทุน สื่อมวลชนและผู้ที่รับชมการถ่ายทอดสดทุกท่าน ในนามบริษัท Peace and Living จำกัดมหาชนหรือ PEACE ผมรู้สึกยินดีและมีความภูมิใจในโอกาสที่บริษัทเข้าซื้อขายหลักทรัพย์วันแรกในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ซึ่งนับเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จของบริษัท ที่ได้นำหุ้น PEACE ก้าวสู่การเป็นบริษัทมหาชนตามที่ตั้งใจไว้ ตลอดระยะเวลาดำเนินธุรกิจมายาวนานกว่า 30 ปี ทีมผู้บริหารและพนักงานทุกคน มุ่งมั่นพัฒนาธุรกิจอย่างต่อเนื่อง สั่งสมประสบการณ์ และความเชี่ยวชาญในธุรกิจพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ ประเภทที่อยู่อาศัยแนวราบ เพื่อมอบประสบการณ์การใช้ชีวิตเพียบพร้อมและสงบสุขแก่ผู้อยู่อาศัย ผ่านแนวทางการดำเนินธุรกิจ เน้นการสร้างบ้านที่มีคุณภาพดีที่สุดสำหรับลูกค้าแต่ละกลุ่มในราคาที่เหมาะสม โดยให้ความสำคัญกับการสร้างสรรค์ผลงาน คุณภาพในทุกขั้นตอน ส่งผลให้บริษัทประสบความสำเร็จในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ภายหลังจากเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ ทีมผู้บริหารมีแผนพัฒนาโครงการอสังหาริมทรัพย์มาอย่างต่อเนื่อง เพื่อก้าวเป็นหนึ่งในผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์แนวราบชั้นนำของไทย ปัจจุบันมีโครงการที่อยู่ระหว่างการขายและพัฒนาโครงการ 10 โครงการ รวมมูลค่าโครงการกว่า 5,000 ล้านบาท พร้อมกันนี้ บริษัทอยู่ระหว่างจัดซื้อที่ดินในทำเลที่มีศักยภาพ เพื่อพัฒนาโครงการรองรับดีมานด์กลุ่มต่างๆ สร้างการเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องให้แก่ PEACE ในระยะยาว สุดท้ายนี้ในนามบริษัท Peace and Living จำกัดมหาชน ผมขอขอบคุณผู้มีส่วนร่วมและให้การสนับสนุนบริษัท เริ่มจากสำนักงานกลต.ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย บริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์ประเทศไทยจำกัดมหาชน ในฐานะที่ปรึกษาการเงิน และผู้จัดการการจัดจำหน่ายและรับประกันการจำหน่าย รวมถึงบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสจำกัด บริษัทหลักทรัพย์ทิสโก้จำกัด และบริษัทหลักทรัพย์ KTBST จำกัดมหาชน ในฐานะผู้จัดจำหน่ายและรับประกันการจำหน่าย และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย ที่มีส่วนในความสำเร็จของ PEACE และผมขอให้สัญญาว่าจะมุ่งมั่นบริหารงานอย่างสุดความสามารถ ภายใต้หลักธรรมาภิบาล เพื่อสร้างการเติบโตอย่างต่อเนื่องในอนาคต ขอบคุณครับ
ขอขอบพระคุณคุณประสบศักดิ์สิริโสภณาเป็นอย่างมากนะครับและในตอนนี้ครับผมขอนำทุกท่านเข้าสู่ช่วงของพิธีเปิดการซื้อขายหลักทรัพย์เป็นวันแรกในตลาดทรัพย์แห่งประเทศไทยของ PEACE นะครับโดยผู้บริหารที่จะมาร่วมกันในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแนะนำผู้บริหารนะครับแต่ละคนที่เข้ามาร่วมงานกันนะครับ ตอนนี้เห็นอยู่บนจอภาพแล้วนะครับด้านบนนะครับของจอภาพของทุกท่านนะครับจะเป็นทีมงานจาก PEACE นะครับผมขออนุญาตไล่เรียงนะครับท่านแรกครับคุณสุเมธเตชะไกรศรีครับท่านเป็นประธานกรรมการของ Peace and Living จำกัดมหาชนนะครับ แนะนำท่านต่อไปครับคุณประสบศักดิ์สิริโสภณาครับท่านเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ PEACE ครับ ต่อกันที่คุณชุมพลพรประภาครับท่านเป็นกรรมการของ Peace and Living จำกัดมหาชนนะครับ สวัสดีนะครับและอีกหนึ่งท่านจาก PEACE นะครับก็คือคุณสุทธิชัยภูลลาภทวีครับท่านเป็นกรรมการและกรรมการผู้จัดการของ Peace and Living จำกัดมหาชนครับ ถัดไปนะครับผมขออนุญาตแนะนำในนามของที่ปรึกษาทางการเงินและผู้จัดการการจัดจำหน่ายและรับประกันการจัดจำหน่ายหุ้นสามัญนะครับคุณอารพัฒน์สังครัตน์ครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์ประเทศไทยจำกัดมหาชนครับ และผู้ที่จะรับหน้าที่สั่นระฆังในพิธีการของเราวันนี้นะครับผมขอแนะนำสองท่านครับท่านแรกคุณฉันทวิทย์โอฬารรัตนชัยผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการสายงานการเงินและบริหารทั่วไปบริษัท Peace and Living จำกัดมหาชนครับ และอีกหนึ่งท่านนะครับคุณประเสริฐตันตยาวิทย์กรรมการผู้จัดการฝ่ายวานิชธนกิจบริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์ประเทศไทยจำกัดมหาชนครับ และในโอกาสนี้นะครับเรามีผู้บริหารจากทางตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเข้ามาร่วมงานพิธีเปิดในครั้งนี้ด้วยผมขออนุญาตแนะนำนะครับดร.ภากร ปีตธวัชชัยกรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยครับ อีกหนึ่งท่านนะครับคุณแมนพงษ์เสนานรงค์ครับรองผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับวันนี้เรามาร่วมงานกันพร้อมหน้าพร้อมตากันเลยทีเดียวนะครับระหว่างนี้ครับเราจะรอกันอีกสักครู่หนึ่งนะครับก่อนที่ตลาดจะเปิดนะครับเพราะว่าทุกวันเราจะใช้เวลาแรนดอมในการเปิดตลาดนะครับระหว่างนี้ผมจะให้ข้อมูลของ Peace and Living กับท่านผู้ชมไปพลางๆก่อนนะครับโดย Peace นั้นประกอบธุรกิจพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ประเภทที่อยู่อาศัยแนวราบเพื่อขายนะครับประเภทบ้านเดี่ยวและทาวน์โฮมครับโดยทางบริษัทนั้นเน้นการพัฒนาที่อยู่อาศัยในพื้นที่กรุงเทพมหานคร และปริมณฑลเป็นหลักนะครับ ปัจจุบันก็มีหลากหลายแบรนด์ภายใต้ของ PEACE เนี่ยนะครับ ซึ่งแต่ละแบรนด์ก็จะมีการเจาะกลุ่มลูกค้าเจาะกลุ่มเป้าหมายที่แตกต่างกันไปนะครับ อย่างเช่นแบรนด์ The Glamour เนี่ยนะครับ ก็จะเน้น High End เลยบ้านราคา 20 กว่าล้านขึ้นไปเนี่ยนะครับ นอกเหนือจากนั้นก็จะมีอีกหลาย ๆ แบรนด์เพื่อมาเจาะแต่ละกลุ่มแต่ละ segment ของผู้บริโภคนะครับ อย่างเช่นแบรนด์ Cordiz นะครับ แบรนด์ Cher แบบนี้เป็นต้น ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนนะครับ น่าจะเคยแวะเวียนไปเยี่ยมชมโครงการของทาง Peace and Living กันมาบ้างแล้วนะครับ ในโอกาสนี้ครับทาง PEACE เนี่ยเขาได้นำเสนอโครงการอสังหาริมทรัพย์ที่ก่อสร้างแล้วเสร็จนะครับ อยู่ระหว่างการขายทั้งหมด 7 โครงการมูลค่าประมาณ 4,700 ล้านบาทนะครับ แล้วก็ประกาศโครงการในอนาคตเพิ่มเติมออกมาแล้วอีก 3 โครงการ มูลค่าก็ประมาณ 3,000 ล้านบาท และในอนาคตก็จะมีการพัฒนาแบรนด์ต่างๆ เพื่อเจาะกลุ่มเป้าหมายเพิ่มเติมในแต่ละ segment ย่อยลงไปอีกเนี่ยนะครับ ท่านผู้ชมก็ลองติดตามในส่วนของรายละเอียดในหนังสือแนะนำของบริษัทได้เนี่ยนะครับ ว่าเขาทำธุรกิจอย่างไรบ้าง ผลประกอบการในช่วงที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้าง ในส่วนของข้อมูลการ IPO นะครับ PEACE นั้นมีทุนชำระแล้วหลัง IPO จำนวน 420 ล้านบาทครับ ที่ราคาพาร์ 1 บาท ก็จะประกอบไปด้วยหุ้นสามัญเดิมนะครับจำนวน 336 ล้านหุ้น และหุ้นสามัญเพิ่มทุนที่ทำการเสนอขายทั่วไปต่อประชาชนทั่วไปเนี่ยนะครับเป็นครั้งแรกหรือว่า IPO อีก 84 ล้านหุ้นนะครับ ก็เสนอขายตั้งแต่ช่วงวันที่ 2 ถึง 4 และ 7 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาที่ราคาหุ้นละ 3 บาท 98 สตางค์นะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งตลาดหุ้นไทยจะเปิดทำการแล้วเราก็จะมาลุ้นกันนะครับว่าวันนี้วันทำการซื้อขายวันแรกของ PEACE จะเปิดออกมาที่ราคาเท่าไหร่นะครับ มูลค่าการระดมทุนรอบนี้ของ PEACE นั้นอยู่ที่ประมาณ 334 ล้านบาทนะครับ และมี Market Cap หรือว่ามูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดณราคา IPO ที่ 1,671 ล้านบาทเศษนะครับ การกำหนดราคาเสนอขายหุ้น IPO นะครับก็คิดเป็นอัตราส่วนราคาต่อกำไรสุทธิต่อหุ้น หรือว่า PE ratio นะครับที่ 8.47 เท่านะครับ ก็มีการคิดคำนวณจากผลกำไรสุทธิช่วง 4 ไตรมาสย้อนหลังของทาง PEACE เนี่ยนะครับ หารด้วยจำนวนหุ้นทั้งหมด ภายใต้การเสนอขายหุ้นครั้งนี้ก็คือ fully dilute แล้วเนี่ยหารออกมานะครับกำไรสุทธิต่อหุ้นจะอยู่ที่หุ้นละ 47 สตางค์นะครับ เมื่อคูณกับค่า PE เข้าไปเนี่ยก็จะได้ราคา IPO ที่ 3 บาท 98 สตางค์นะครับโดยการเสนอขายหลักทรัพย์ต่อประชาชนทั่วไปเป็นครั้งแรกหรือว่า IPO ครั้งนี้นะครับมีทางบริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์ประเทศไทยจำกัดมหาชนเป็นที่ปรึกษาทางการเงินและผู้จัดการการจัดจำหน่ายและรับประกันการจัดจำหน่ายหุ้นสามัญนะครับระหว่างนี้เรายังคงรออยู่นะครับว่าตลาดหุ้นไทยไม่เกิน2นาทีนี้นะครับน่าจะเริ่มเปิดทำการแล้วคุณผู้ชมน่าจะลุ้นกันไปพร้อมๆกับผมอยู่เนี่ยนะครับว่าวันนี้ PEACE จะเปิดออกมาได้สดใสมากน้อยแค่ไหนนะครับเพราะว่าธุรกิจเขามีความชัดเจนมีประสบการณ์ในการทำงานแล้วก็มีแบรนด์ที่แข็งแกร่งเป็นอย่างมากนะครับในโอกาสนี้ครับเรารอสัญญาณอยู่นะฮะและบัดนี้ได้เวลาแล้วที่ PEACE จะเปิดทำการซื้อขายครับเราจะให้สัญญาณไปพร้อมๆกันนะครับนับถอยหลังนะครับ5 4 3 2 1 ขอเสียงปรบมือครับ PEACE วันนี้นะครับ เปิดมาที่ราคา5บาท60 สตางค์นะครับปรับตัวบวกขึ้นมาถึง 40% โดยประมาณนะครับถือว่าเป็นการเปิดตัวที่โดดเด่นและสดใสเป็นอย่างมากนะครับและเราขอต้อนรับ Peace and Living จำกัดมหาชนนะครับในฐานะน้องใหม่นะครับในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยที่เข้ามาซื้อขายเป็นวันแรกด้วยราคาที่สดใสเป็นอย่างมากณตอนนี้5บาท55 สตางค์นะครับ555เลยนะครับยินดีด้วยแล้วก็ในโอกาสนี้ครับผมขอเรียนเชิญผู้บริหารทุกท่านมองที่กล้องกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับผมจะขอเก็บภาพนี้เป็นที่ระลึกนะครับในโอกาสที่เราเข้ามาจดทะเบียนเป็นครั้งแรกและราคาสดใสมากล่าสุดบวกไปแล้วประมาณ 40% นะครับ นี่คือภาพแห่งความประทับใจนะครับและผมเชื่อว่านักลงทุนเองก็ยิ้มไม่แพ้กันกับทางผู้บริหารนะครับ ผมขอขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับอีกสักครู่เดี๋ยวเราจะตัดสัญญาณภาพกลับไปที่คุณประสบศักดิ์สิริโสภณานะครับท่านประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท Peace and Living จำกัดมหาชนนะครับซึ่งแน่นอนว่าทางท่านประธานกรรมการเนี่ยนะครับน่าจะมี สิ่งที่อยากจะพูดกับบรรดานักลงทุนนะครับมีสิ่งที่อยากจะพูดกับผู้ถือหุ้นอย่างแน่นอนเดี๋ยวเรารอสัญญาณภาพกันสักครู่นะครับให้ทางด้านประธานเจ้าหน้าที่บริหารนะครับคุณประสบศักดิ์เตรียมตัวสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะไปฟังท่านกันนะครับว่าท่านมีอะไรจะบอกกับนักลงทุนนะครับแล้วก็แน่นอนในอนาคตบริษัท Peace and Living จะเดินหน้าธุรกิจไปในทิศทางไหนนะครับในช่วงนี้ครับผมขอเรียนเชิญคุณประสบศักดิ์กล่าวกับนักลงทุนได้เลยครับเชิญครับ
ความสำเร็จที่เกิดขึ้นในวันนี้ ผมต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนนักลงทุนทุกท่านที่ให้ความมั่นใจในหุ้น PEACE ครับ ซึ่งหลังจากนี้ผมจะดำเนินธุรกิจภายใต้ธรรมาภิบาลที่ดีคำนึงถึงความสมดุลของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วน ได้แก่ลูกค้า คู่ค้า พนักงาน ผู้ถือหุ้น สังคม และภาครัฐในทุกๆด้าน รวมถึงคำนึงถึงประโยชน์ของผู้มีส่วนได้เสียทุกฝ่าย พร้อมมุ่งมั่นที่จะพัฒนาธุรกิจให้เติบโตอย่างสมดุลและยั่งยืน ควบคู่ไปกับการรับผิดชอบต่อสังคม เพื่อให้สอดคล้องกับการดำเนินกิจการอย่างยั่งยืน ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณนะครับและในโอกาสนี้ก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งนะครับกับทั้งผู้บริหารและก็แน่นอนผู้ถือหุ้นของ Peace and Living จำกัดมหาชนนะครับในโอกาสที่เข้ามาซื้อขายเป็นวันแรกในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับขอขอบพระคุณทุกท่านเลยครับที่ทำให้งานในวันนี้เกิดขึ้นมาและก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างยิ่งนะครับติดตามกันได้ในครั้งต่อๆไปครับกับการไลฟ์หลักทรัพย์ตัวถัดไปที่จะเข้ามาซื้อขายเป็นวันแรกในตลาดหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ MAI พบกันได้ที่นี่นะครับก็คือ Facebook ของเพจ SET Thailand สำหรับวันนี้ขอบพระคุณสำหรับการติดตามและสวัสดีครับ
บริษัท Peace and Living ประกอบธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ที่อยู่อาศัยแนวราบนะครับมาตลอด 30 ปี ได้แก่ทาวน์โฮม บ้านแฝด บ้านเดี่ยว ในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเราประสบความสำเร็จมาตลอด 30 ปี ยุทธศาสตร์หลักที่เราใช้ในการดำเนินธุรกิจก็คือ Marketing Oriented ใช้การตลาดนำธุรกิจ แล้วก็มีความสำเร็จมาตลอด 30 ปี มีกำไรมาตลอดตั้งแต่ตั้งบริษัท การเข้าตลาดหลักทรัพย์ทำให้เราสามารถระดมทุนเพื่อทำให้ธุรกิจเติบโตได้อย่างยั่งยืน นอกจากนั้นแล้วยังทำให้เราสามารถที่จะรับพนักงานมืออาชีพต่างๆได้ง่ายขึ้น และมีภาพลักษณ์ที่ดีต่อมหาชน และการเข้าตลาดหลักทรัพย์เป็นแรงกระตุ้นให้เราอยากเติบโตต่อไปในระยะยาว